เพื่อนๆทุกคนใครหัวแบนกันบ้างครับ แล้วใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการจัดทรงที่ไม่ได้รูปทรงตามที่ต้องการบ้าง แล้วใครอยากจะหัวทุยฟังพี่หนึ่งนะครับ พี่หนึ่งมีเคล็ดลับและก็เทคนิคนะครับ สามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยหัวทุยและรูปศีรษะกลมมนได้ทันตาเห็นเลยครับ การที่เราจะแก้ปัญหาเรื่องทรงผมที่จะทำให้ทุยนะครับ คือรูปทรงของเราเนี่ยเราจะทำ layer ขึ้นมาระดับ สี่สิบห้า องศา รอบศีรษะ หรือเส้นระดับฐานพื้นฐานของเส้นผม เส้นตรงเส้นเดียวก็ได้ ที่จะทำให้ผมมันทุยขึ้นมา อันนี้เป็นเทคนิคที่พี่หนึ่งอยากจะนำเสนอนะครับครับ เราจะมาพูดถึงปัญหาของคนที่หัวแบนกันนะครับ ปัญหาที่หนึ่งเลยนะครับ คือหนึ่งเลยนะครับ บ้านเราเป็นอากาศร้อนนะครับ มันก็จะหลีกเลี่ยงความเป็น oily ไม่ได้นะครับ ความเป็น oily ก็คือความเป็นน้ำมันที่โคนผม แล้วพอมีความเป็นน้ำมันมันก็จะทำให้เส้นผมเนี่ย แบนแล้วก็กดทับกันลงไปเป็นชั้นๆนะครับ แล้วก็อันที่สองในเรื่องของโครงสร้างสภาพเส้นผมนะครับที่เป็นผมเส้นเล็กนะครับ แล้วก็อันที่สามก็คือเรื่องของรูปเหลี่ยมของ shape ของรูปศีรษะนะครับ ปกติแล้วถ้าสมบูรณ์เนี่ยครับลักษณะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีความโป่งทุยขึ้นมา แต่อันนี้ เราก็จะเห็นถึงความแบนสนิทเลย เดี๋ยวเรามาแก้ปัญหากันครับ เทคนิคนะครับ เลือกแสกให้ตรงกับขวัญนะครับ เลือกแสกให้อยู่ตรงกับขวัญ ขวัญของเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราเลือกแสกให้เราหวีดูว่าวิธีการหวีเลือกแสกให้ตรงกับขวัญก่อน ครับปุ๊บ เราผลักมาอ่าอ่าแสกตรงนี้เลยเห็นไหมครับ เรามีขวัญอยู่ตรงนี้ เห็นตรงขวัญไหมฮะ ตรงขวัญเนี่ยเป็นรอยที่มันยกตัวขึ้นโด่งเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นชัดเจนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดซอยกันเลย ช่อแรกของการตัดผมนะครับ อย่าดึงจนล้างจนเกินไป ปล่อยให้เป็นลอนธรรมชาตินะครับ แล้วตัดเส้นตรงข้างใบหูครับ เห็นไหมครับ ต่อไป เชื่อมเส้นตรง เห็นไกด์ไลน์ ตัดครับข้างใบหู ยังไม่ทำการยกมือใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับ ช่อต่อไปตัดแค่นี้ครับ เส้นแรกนะครับ เราได้แล้ว ช่อต่อไปนะครับ สำคัญนะครับ การในการสร้างฐานทุย เราจะดึงผมเชื่อม สี่สิบห้า องศากันแล้ว สนุกมากเลยนะครับเพื่อนๆ มันเป็นการตัดผมแบบง่ายๆนะครับ สไลด์โค้งมาเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ง่ายมาก จนมาถึง จุดสิ้นสุดของผมด้านหลัง เห็นไหมครับ ก็ดึงมือสไลด์มาเรื่อยๆ ช่อต่อไป จับเชื่อมตรงนี้นะครับ เชื่อมช่อหน้าที่เราตัดกันไว้ครั้งแรก มาตัดต่อครับ โดยการดึง สี่สิบห้า องศา การดึง สี่สิบห้า องศาเนี่ยแหละครับ เป็นการสร้างฐานทุยที่แบบว่า ยอดเยี่ยมมากเลยทีเดียวนะครับ รับรองยังไงก็ทุยครับ ตื่นนอนก็ทุยครับ ดูนะครับ ถึงขวัญแล้ว ถึงเส้นนี้แล้วครับ อย่ายุ่งอะไรกับตรงนี้มากนะครับ เราจับโยงให้ดีๆ ให้เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วเราก็จับดึงปึ๊บขึ้นมา ตัด เห็นไหมครับ ช่อสุดท้ายอันนี้นะครับ ช่อสุดท้ายของเราเนี่ย เราก็ หย่อนๆหน่อยครับ แล้วก็ตัด ต่อไป เห็นไหมครับ ตัด เป็นรูปสามเหลี่ยมลงไปถึงท้ายทอยนะครับ เฉพาะฝั่งนี้ก่อนนะครับ แล้วเรามาดูว่าเส้นที่ทุยมันจะได้แล้ว เห็นไหมครับ เส้นที่จะดันขึ้นมานะครับ มาดูฝั่งนี้กันก่อนเลยนะครับ ที่เราตัดเสร็จไปแล้ว จะเห็นถึงความทุยถึงวอลลุ่มของผมนะครับ ที่เราตัดในระดับ สี่สิบห้า องศาด้านหลังแล้ว รักษาเส้นขวัญอันนี้เอาไว้ที่ไม่ให้ดึงจนตึงเกินไปตอนแรก มันจะทำให้มีความพอดีนะครับ ก็จะมีความแตกต่างอะไรเห็นไหมครับ ระหว่างผมสองด้านนะครับ ด้านที่เรายังไม่ได้ตัดกับด้านที่เราตัดแล้ว ก็จะเห็นว่า เริ่มมีเชฟความทุยขึ้นมาแล้วครับ ตัดเท่ากับฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นเส้นตรงง่ายๆเลยนะครับ ไม่ได้มีการยกเลยคือตัดเส้นตรงอย่างเดียว ช่อต่อไปเชื่อมด้านข้างเหมือนเดิมครับ การหวีเชื่อมด้านข้างสังเกตดูนะครับ เป็นลักษณะ นี้ครับ เป็นรูปตัว วี ที่หวีลงมานะครับ ง่ายๆ ต่อเชื่อมครับ ยก สี่สิบห้า องศาเหมือนเดิมครับ ด้านหน้าเป็นไกด์ครับ ตัดมาเชื่อมในลักษณะของ รูปทะแยงนะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อฝั่งนู้นเรามาฝั่งนี้ ฝั่งนี้เราก็จะทะแยงกันไปฝั่งตรงข้าม ครับ ต่อไป เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ ครับ ทรงที่ถูกต้องนะครับ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่ด้านหลัง เห็นไหมครับ เวลาเราจับขึ้นมา จะให้เห็นสังเกตว่าเป็นรูปสามเหลี่ยม มาดูกันนะครับว่ามันจะทุยยังไงครับ เห็นไหมครับ เราจะเหมือนกับการตีโฟมเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันอีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้มีความสมบูรณ์ของรูปทรงที่มากขึ้นครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ รูปร่างของทรงผมเรานะครับ เห็นไหมครับว่ามันทุยขนาดไหนนะครับ